ก็มาเบิ่งไอ้ปืนนะครับยิงหนูยิงปลายิงกบนะครับ <coughs> ปืนปกติก็ยิงปลาครับมาตรฐานทั่วไปครับเป็นไม้เต็งนะครับไม้เต็ง อ่ารุ่นนี้เมื่อกี้สะดวกนะครับก็คือสามารถถอดนะครับได้สองท่อนนะครับขันน็อตออกสองตัวนะครับน็อตสามตัวสามตัวนะครับ ออกนะครับ <coughs> สะพายง่ายๆครับ อ่ามีสีนะครับ สีเดิมๆนะครับสีเหลืองครับสีแดงนะครับสีแดงคนก็สร้างหลายนะครับ ระยะกำลังเร่งครับ อ่าส่งสองพันหกนะครับเฟซผมกับคำปูนปัตตโพนะครับนะ คำปูนปัตตโพครับเฟซผมนะครับเบอร์ก็ ศูนย์แปดสี่นะครับสามสามหกหกหกหนึ่งเจ็ดนะครับศูนย์แปดสี่สามสามหกหกหกหนึ่งเจ็ดนะครับสามตัวตองนะครับ ให้ส่งพร้อมยิ่งก็คือ สองพันหกครับฮอดบ้านนะครับ ลอกต้องการใส่นะครับสั่งมานะครับ ก็มีตัวใส่ สี่ร้อยครับห้าร้อยนะครับ ก็บอกแล้วก็คือห้าร้อยผมเคยใส่นะครับโอเคใส่ดีครับ ส่วนหลายก็ มีคนสั่งตัวนี้ครับตัวห้าร้อยใหญ่นะครับเนี่ยสามนิ้วครึ่งครับใส่เอ็นได้หลายครับ สั่งเพิ่มผมส่งให้ก็ห้าร้อยครับห้าร้อยบาทนะครับบ่แพงหรอกครับกันเองครับเป็น ราคาพื้นบ้านนะครับแบบบ้านๆนะครับผม ไม่ต้องขายแพงหรอกสี่สาหาพันครับเอาแบบ กันเองครับ บ้านๆเขา ยิงหนูยิงกบยิงสิครับหน้าฝนอะไรอย่างโอเคแล้วเนี่ย โอเคครับอันนี้ผมรีวิวไปแล้วครับไม่อยากให้เบิ่งนะครับเป็นไม้สนรัสเซียนะครับ อันนี้ตัดมาวันครับ <laughs> ตัดเองครับ โอเคครับ มักไม้แข็งก็เป็นไม้เต็งนี่แหละครับไม้เต็งนะครับ โอเคเดี๋ยวมีเวลาว่างๆผมจะรีวิวให้เบิ่งครับการยิงกันยังเป็นจังไดนะครับ ผมช่วงนี้ผมติดงานพอดีก็เลยบ่ค่อยว่างปานใดนะครับ หลังจากวันที่พุ่นละวันที่เก้าไปแล้วผมก็สิว่างครับช่วงสงกรานต์ก็คุยได้สะดวกครับ โอเคครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่ว่าติดตามผมก็ ขอบคุณหลายๆครับที่ติดตามครับ สวัสดีครับผมนะดึกแล้วครับวันนี้กลับมาเลิกงานดึกแล้วตีหนึ่งแล้วครับ